มีหลายคนค่ะ ทักเข้ามาถามคุณหมอของเอินเวย์ว่าไม่ได้ทำกิจกรรมแปลกไปจากปกติ แต่กลับปวดหลัง คอ บ่า ไหล่ กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง เกิดจากอะไร หรืออาจเป็นเพราะสี่ท่านอนต้องห้ามนี้คะ ท่าแรก นอนหลังขด งอตัวเหมือนกุ้ง เป็นลักษณะการนอนก้มหัว หลังโก่ง และงอเข่า ท่านอนด้วยท่านี้ติดต่อกันนานๆ จะทำให้ปวดคอ กล้ามเนื้อคออักเสบ มีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกตามมา ปวดหลัง ปวดเข่า ท่าที่สอง การนอนคว่ำหน้า การนอนคว่ำหน้าจะทำให้เกิดการกดทับที่ปอด ส่งผลให้ปอดหายใจได้ไม่เต็มที่ รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ตื่นมาแล้วจึงไม่สดชื่น และยังทำให้กระดูกสันหลังแอ่นตัวมากกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดอาการปวดหลังเรื้อรัง กล้ามเนื้ออักเสบตามมาได้ค่ะ ท่าที่สาม นอนแบบครึ่งนั่งครึ่งนอน เป็นลักษณะการนอนที่เอาหมอนรองที่หลัง ตัวเอนเอียงไปตามหมอน พร้อมกับอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์ ถ้าอยู่ในท่านี้นานๆ คอของเราจะก้มผิดลักษณะ เพิ่มแรงดันให้หมอนรองกระดูก เสี่ยงกับการเป็นหมอนรองกระดูกและกล้ามเนื้อคออักเสบมากค่ะ และจะมีอาการปวดบ่า ไหล่ หลัง ตามมาเรื่อยๆ ท่าที่สี่ ท่านอนทับแขน ท่านอนทับแขนคือการที่หัวของเราไปทับแขนส่วนที่มีเส้นประสาทอยู่ ซึ่งหากนานๆไปจะส่งผลต่อระบบประสาทตามมา เช่น ข้อมือตก แขนไม่มีแรง หรือกระดกข้อมือไม่ขึ้นค่ะ เอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ มุ่งเน้นการรักษาอาการปวดจากต้นเหตุ โดยมีหลักการการออกฤทธิ์สำคัญ ทะลวงเส้นเลือดและเส้นลมปราณบริเวณคอ บ่า ไหล่ สลายภาวะเลือดคั่ง ช่วยให้เส้นเอ็น กล้ามเนื้อและกระดูกคอ ได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างเพียงพอ คุณจึงไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ และมีโอกาสหลีกเลี่ยงการผ่าตัดค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า